สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาเคาะประเด็นนะฮะเกี่ยวกับ นักเตะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอย่างเซร์คิโอ เรกิลอนนะฮะแบ็กซ้ายที่เรอัลมาดริดเนี่ยปล่อยไปยืมตัวในช่วงซีซั่นที่ผ่านมากับทางเซบีย่าแล้วก็ผลงานดีมากนะครับก็เลยทำให้ข่าวล่าสุดเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นนะครับไม่กี่วันก่อนเนี่ย มันก็มีข่าวนะครับว่าแมนยูให้ความสนใจจริง นะครับแล้วก็กูรูหลายๆคนก็การันตีว่าแมนยูเตรียมยื่นแล้ว ราคาก็ประมาณ 20-30 ล้านยูโรได้ประมาณนั้นนะครับหรือบางสื่อก็มีการเล่นข่าวมาว่าน่าจะเป็นการปล่อยยืมตัวไปก่อน อีกสักหนึ่งซีซั่นกับทางเรอัลมาดริดนะก็คือเตรียมปล่อยให้กับแมนยูอ่ะหนึ่งซีซั่นในช่วงซีซั่นหน้าแบบยืมตัวนะครับ ซึ่ง หลายๆเรื่องราวครับสรุปแล้วก็คือมีข่าวว่าแมนยูให้ความสนใจ นะครับก็เลยเตรียมที่จะหยิบยกมาพูดถึงกันแล้วก็การซื้อเรเกรอนเนี่ย มันมีเหตุผลสำคัญหรือเปล่าที่จะต้อง นำตัวแบ็กซ้ายรายนี้เข้ามานะครับซึ่ง โอเค เนื้อหาข่าวออกมาอย่างไรกันบ้างมีการการันตีจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับ tier หนึ่งที่เราทราบกันดีว่าเป็นกูรูที่การันตีเรื่องของความน่าเชื่อถือในแต่ละดีลนะครับเขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะตัดสินใจเร็วๆนี้เกี่ยวกับการยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวเซร์คิโอ เรเกรอนแบ็กซ้ายของเรอัลมาดริดมาใช้งานเป็นตัวเลือกแบ็กซ้ายเพิ่มเติมในช่วงซีซั่นใหม่นี้นะครับซึ่งยืมตัวหรือว่าซื้อขาดเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกกันไปครับยังไม่นิ่งเกี่ยวกับการใช้ออปชั่นหรือว่าการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแต่ยืนยันได้ว่าแมนยูให้ความสนใจจริงเกี่ยวกับนักเตะรายนี้ ซึ่ง โรมาโน่ระบุ เน้นย้ำนะครับว่าบอร์ดบริหารของทางแมนยูเนี่ยกำลังตัดสินใจแล้วนะครับที่จะดึงนักเตะรายนี้จริง แล้วก็ต้องการดึงเข้ามาเพิ่มเติมนะฮะอย่างที่ว่ากันไปแล้ว ที่ผ่านมาแบ็กซ้ายวัย 23 ปีรายนี้ทำผลงานได้ดีนะครับกับทางเซบีย่า ลงสนามไปทั้งหมด 38 นัดนะฮะพาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกแล้วก็เอาชนะแมนยูได้ด้วยนะครับนะในรอบรองนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นแบ็กซ้ายที่โดนโหวตว่าเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในลาลิกาสเปนอีกด้วยในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาแต่สุดท้ายครับข่าวก็ยังมีการเล่นกันออกมาว่า เรอัลมาดริดหรือว่าซีดานเนี่ยก็ ยังมองว่านักเตะรายนี้ยังไม่เหมาะสมกับเรอัลมาดริดนะฮะถึงขั้นที่น่าจะปล่อยกันไปได้เลยนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ครับแต่ต้องรอดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าการปล่อยตัวจะเป็นอย่างไรก็อย่างที่ว่ากันไปนะครับ ก็เอาเป็นว่ามีโอกาสย้ายทีมสูงเหมือนกันสำหรับเซร์คิโอ เรเกรอนที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูนะฮะซึ่งยืนยันชัดเจนจากโรมาโน่นะว่า แมนยูให้ความสนใจจริงนะครับทีนี้มันมีเรื่องของเหตุผลนะครับมีเหตุผลไหมหรือว่าแมนยูจำเป็นไหมที่จะต้องเสริมแบ็กซ้ายเข้ามาเพิ่มเติมนะครับต้องบอกว่า ผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้แล้วก็มีความจำเป็นอาจจะ ไม่ได้อยู่ในระดับที่สูงสุดแต่มันมีความจำเป็นที่จะต้องเสริมแบ็กซ้ายเข้ามามีเหตุผลมากพอแล้วกันที่จะต้องเสริมในตำแหน่งนี้ซึ่งเรามาดูกันครับ ตัวจริงอย่างลุคชอนะครับ ผลงานก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรครับก็อยู่ระดับเกณฑ์โอเคนะถ้าเกิดลงสนามได้แบบต่อเนื่องแต่สิ่งสำคัญของทางลุคชอปัญหาก็คือมีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งนะฮะในแต่ละซีซั่นอาการบาดเจ็บมี แบบเรื้อรังเลยก็ว่าได้ครับลงแบบไม่ต่อเนื่องสักทีเพราะฉะนั้นพอตัวจริงเจ็บ มันก็ต้องใช้ตัวสำรองอย่างเบรนดอนวิลเลียมนะครับซึ่งเบรนดอนวิลเลียมเองถือว่าเป็นแบ็กซ้ายอนาคตไกลแต่ว่าการที่เบรนดอนวิลเลียมต้องมาทดแทนลุคชอในแต่ละเกมแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเกมที่เหมือนกับว่าต้องยืนตำแหน่งหรือว่าต้องทดแทนลุคชอในแบบระยะยาวด้วยเพราะฉะนั้นเบรนดอนวิลเลียมไม่สามารถแบกรับภาระ หนักได้ทั้งซีซั่นหรือว่าตลอดช่วงที่ลุคชอได้รับบาดเจ็บแบบต่อเนื่องนะครับอาจจะลงได้เป็นตัวทดแทนประมาณสัก ไม่เกิน 2-3 เกมก็ถือว่าโอเคแต่ว่าถ้าลากยาวหลายสัปดาห์หลายเดือนเนี่ยเบรนดอนวิลเลียมไม่สามารถแบกรับภาระแบบนั้นได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าประสบการณ์ยังน้อยอยู่นะครับในเรื่องของ ภาพรวมเกี่ยวกับผลงานเนี่ยนะครับก็ต้อง เก็บเลเวลไปอีกเยอะพอสมควรนะครับต้องให้เวลาเขานะฮะยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องมาเป็นตัวจริงทดแทนได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่2ก็คือ backup ที่มาแทนลุคชอในระหว่างการบาดเจ็บเนี่ยก็ยังไม่พอแถมทั้งตัวเลือกอื่นๆอย่างเดียโกดาโล ก็มีปัญหาแบบเดียวกับลุคชอนั่นแหละก็คือมีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้ง แล้วก็อนาคตยังไม่ชัดเจน 50-50 นะครับก็ไม่ต่างอะไรจากลุคชอเลยครับแต่ละซีซั่นก็มีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ซื้อมา บาดเจ็บแบบเรื้อรังด้วยนะครับอาการเดียวกันเลยนะครับแล้วก็โอกาสการลงสนามเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีนะครับตัวเลือกต่อไปอย่างโฟเซเมนซ่า ที่เราเคยได้เห็นการโยกมาเล่นหรือว่าโซชาให้โอกาสในตำแหน่งแบ็กซ้ายในช่วงท้ายๆซีซั่นเนี่ยก็ ถือว่าสามารถเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ว่าฟอร์เซเมนซ่าเนี่ยในเรื่องของผลงานก็ยังไม่มีอะไรโดดเด่นมากมายสักเท่าไหร่นะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะได้รับโอกาสในช่วงท้ายซีซั่นก็จริงให้พิสูจน์ตัวเองแต่ก็ยังไม่มีอะไรพิสูจน์ได้ครับว่าเขาจะน่าไว้ใจที่จะมาเป็น backup แทนลุคชอแบบระยะยาวได้นะครับทีนี้ มันก็มีเหตุผลมากพอสุดๆแล้วครับคือปัญหาใหญ่ของทางแบ็กซ้ายของทางแมนยูเนี่ยก็คือ มีอาการบาดเจ็บบ่อยนะครับแล้วก็ตัวเลือกที่เข้ามาทดแทนที่มีอยู่เนี่ยมันยังไม่สามารถทดแทนตัวจริงได้มันก็เลยเป็นเหตุผลสำคัญที่ควรที่จะเสริมแบ็กซ้ายเข้ามาเพิ่มเติมก็ดีเหมือนกันนะครับคือมันมีเหตุผลมากพอที่จะต้องเสริมนะครับนะไม่ใช่แบบว่าตำแหน่งนี้ไม่ต้องเสริมเลยนะครับคืออาจจะเอามาจัดลำดับกันได้ครับว่า ถ้าเกิดความสำคัญในเรื่องการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์เนี่ยมีอะไรบ้างแน่นอนครับมันก็ต้องเป็นตัวรุกอยู่ละตัวริมเส้นฝั่งขวานะครับกองกลางเราได้แล้วตัดไปนะครับก็มีตำแหน่งเซนเตอร์มีกองหน้าประมาณนี้นะครับประมาณ 3-4 ตำแหน่งเนาะแต่ทีนี้นะครับถ้าเรามาดูแบ็กซ้ายอีกอาจจะมาเป็นลำดับที่ 5 ที่ 6 กันไปที่จะ เรียงลำดับความสำคัญนะครับมันก็ถือว่าเติมได้นะครับแต่ว่าความสำคัญแน่นอนครับว่ามันไม่ใช่ ตำแหน่งที่ต้องเสริมลำดับความสำคัญสูงสุดนะครับนะก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับเซร์คิโอ เรกีลอนนะครับก็ ไม่ได้เป็นดีลที่ไม่จำเป็นนะครับจำเป็นจริงๆครับสำหรับดีลนี้มันน่าสนใจมากนะครับแล้วก็แมนยูควรที่จะเสริมเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะครับก็ติดตามมาดูนะครับว่าแมนยูจะจริงจังมากน้อยแค่ไหนซึ่งตอนนี้ก็ดำเนินการกันไปไกลพอสมควรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ